หนึ่งสองสามอ้าวไปครับ
เปิดไฟก่อน
อ่ากั้นไว้กั้นไว้ก่อนอ่ะมาเปิดตัวต่อไป
กันไปก่อนนะ Elephant
Elephant นะ ตัวต่อไป
ว่าวัว แล้วก็ราชสีห์ของเรานะครับสิงโต
เตรียมตัว Let's go ไปแล้ว
โอ้โหมันรู้สึกว่าควายจะนำนะเนี่ย ควายจะนำควายนำควายนำไปใหญ่ไปใหญ่ไปทาง โหราชสีห์น่าจะแพ้เนี่ยช้ามาก ควายโคตรเร็วเลย ถ้าใครไปถึงตรงวงกลมนั้นก่อนคนนั้นชนะ
ได้เลย
โหรู้สึกว่าควายของผมจะนำนะเนี่ย
อย่างนี้ควายต้องต่อให้นะเนี่ย อ่ะวัวไปก่อนเลย แล้วก็ราชสีห์ไปก่อนเอาควายอยู่ข้างหลังควายเร็วสุด
เล่นกลับไปด้วย ขออีกครับ รู้สึกว่าควายจะนำนะครับ ไอ้สองตัวนั้นช้ามากครับ
แต่อันนี้ติดปีกบินได้ครับติดปีกบินได้ ถึงก่อนนะครับโอ้โห
ครับครับ
เอากลับกลับกลับ ติดปีกบินครับติดปีกบิน
ถึงแล้วครับ
ติดปีกบินโอ้ยควายถึงก่อน
รู้สึกว่าควายจะเป็นที่หนึ่ง elephant ก็เป็นที่สอง ปิดปิดก่อนปิดก่อน
อ่าปิดก่อนมายืนถ่ายรูปก่อน อ่ายืนถ่ายรูปกัน อืมบ๊ายบาย